เอ้า มี มีคีล่าคนเดียวเหรอจ๊ะ ชัวเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้แก๊กมาจากไหนเนี่ย อือโชว์ความถึก นี่ นี่โชว์ความถึก เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่น ได้ที่ไลน์และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอดไลน์มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
โยโฮสวัสดีครับ มา คือ ตีว่าจะมาทดสอบไอเทมอันดับหนึ่ง Omen ของเวียดนาม นี่นะครับตีจะเสร็จเลย จัดสดเลยตี ดูมาจากเวียดนามแล้วเซิร์ฟเวียดนามแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าถ้ามาเล่นในเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยจะเป็นยังไง มันจะถึก อึดทนหรือเปล่า เออ เออแล้วก็ไนท์เพจ อ่าไม่ใช่ Shield of Frost เออ มาฮะ อะไรวะ เอฟ ซี อะไรตะกี้นี้ ใส่นะฮะ ใส่แล้วฮะ เราเก่งอยู่แล้ว ส่วนพลังแฝงนะครับที่ใช้เป็นพลังแฝงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไทย ผสมกับไอเทมอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวียดนาม เอาว่ะ ยังเอา มันพิมพ์อะไรเนี่ย อยากจะบอก <laughs> อะไรวะ มันพิมพ์อะไรมาบ้างเนี่ย อ๋อ เอฟ ซี เหรอ โอ้ ขอบคุณครับ แต่ว่าเราจะพิมพ์ปั่นๆไปก่อนว่าฮะ <laughs> อ่า นี่พลังแฝงนะครับ ตีก็จะเปิดในคลิปนี้ ตีไม่ได้แปะในคลิปนี้นะครับสำหรับพลังแฝงแล้วก็ ไอเทม ส่วน rune rune ก็เป็น rune ตีเร็ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สีแดงจะเป็น Awake สิบ เม็ด สีม่วงจะเป็น Spirit สิบ เม็ด แล้วก็สีเขียวจะเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะ โอเค เลิกปิง คลิปคนเวียดนามยัง ปิงเหรอ ปิงนั่นมันดูดเลือดด้วยป่ะ ปลิง ถ้าปิงมันต้องชื่อตีเนี่ย ปออีกเอาปิงเนี่ย <laughs> ถ้าปลิงนี่มันต้องดูดเลือดละ ผมชื่อตู่ อ่า ต้องพิมพ์ไม่ถูกหน่อย โอเค ผมชื่อตู่นะ นี่ชื่อตี <laughs> แล้วทำไมเหมียนไม่ขึ้นไปบนวะเนี่ย โหเรียบร้อยเลยฮะ เหมียนเราไม่ขึ้นบนวะ มันก็จะเสียเปรียบ ตาม step ไปแล้วนะครับถ้า mage ไม่เติมเลน carry ก่อนก็จะเล่นยากหน่อย ถือว่า เซตไอเทมน่าสนใจบวกกับพลังแฝงอันดับหนึ่งของไทยแลนด์นะโคตรน่าสนใจ
แต่มึงมาบนมาบนเถอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออ <laughs> เอาวะ
ล่าง
เปิดเมดด่าแล้วไม่เปิดไมค์ด่าแล้ว
หมดนะ
เออได้ปะเนี่ย ได้แหละ
มาสิ อ่า
เฮ้ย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 
ไป
เอาแล้ว เปิดไมค์ด่าแล้วจังหวะนี้ฮะ ทาจิบอกจะไม่ทน <laughs> อะไรวะเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับผมวะเนี่ย เราจะอยู่เงียบๆเราจะไม่ยุ่ง ก็สำหรับตั้งค่าเป้าหมายโจมตีนะครับจะเป็นเลือดน้อยสุดหรือว่าใกล้สุดก็ได้นะแล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ
ระวังนะเมฆขึ้น
ส่วนตัวตีก็ไม่ตั้งอะไรเยอะขี้เกียจตั้งเยอะก็จะตั้งเป็นเลือดน้อยที่สุดหรือว่า เอช พี ต่ำสุดนั่นเอง เอช พี low สุดนะครับ โหบนสู้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเคลียร์กลางพอนะไม่ต้องไปไกล จริงๆไปเติมได้นะครับ แต่เนี่ยดูดิเราไปเติมก็ไม่น่าจะได้อะไรใช่ไหมล่ะ
An ally has been defeated.
จริงๆ เซตเวียดนามอ่ะ มันจะออกเป็นทารอนก่อนรองเท้านะแต่ว่าตีเอารองเท้าก่อนทารอน แต่คือก็ยังอยู่ในเซตเดิมแหละแต่แค่เขาออกทารอนก่อน
เล่นอย่างนี้กูไม่กันแล้วนะถ้าจะเล่นอย่างนี้
ทาจิบอกจะไปทนนะ
An ally has been defeated.
กูไม่กันแล้วกูเดินแล้ว
An ally has been defeated.
ก็ ส่วน เซิร์ฟไทยตอนนี้ตีก็
อ่ะ
เล่นยับ นะสำหรับลัด ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ สำหรับอันดับลัดไอ้สำหรับ็แต้มลัด
เอ ด
ส่วนที่เวียดนามตียังอยู่ที่
เอ็ด
หกพัน กว่าๆคือกดทั้งสองเซิร์ฟไปพร้อมกันค่อนข้างที่จะแบบ
คือมึงจะมาเดีย เหี้ยพ่อมึงตาย
เอาแล้วเอาแล้ว
กูไม่ได้จ่ายมึงหนึ่งหนึ่งกับกูได้ด้วยถ้ากูไม่ได้จ่าย
เออ หนึ่งหนึ่งแล้วไอ้จังหวะเนี้ย
กูเอง
เออ เดี๋ยวจะไม่เซ็นเซอร์คำหยาบนะอาจจะโดนสดไปเลย ส่วนที่เซิร์ฟไทยนะครับ ตีก็ มั่นใจว่าติดเม็ดส้มแน่นอนสำหรับลาสส่วนเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งว่าตีกดโซโล่ที่ที่ไทยตีก็กดโซโล่นะ
ก็คิดเอาเถอะเหี้ยเมดแช่กลาง
ที่ไทยนี่ตีกดโซโล่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แช่กลางไม่ว่าเล่นล่างด้วยนะ
ส่วนอีกห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือเล่นกับ พี่คนหนึ่งเออไม่ใช่มาเป็นตี้ห้านะมาเล่นกันคนสองคนสามคน
แล้วทำอย่างกับป่าไป มาให้
<laughs> เล่นแค่นี้จริงๆนี่เราได้ป้อมนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะโซโล่เหมือนเดิมแหละที่ไทยเวียดนามก็โซโล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยก็โซโล่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ว่าจริงๆก็เหมือนจะถ้าพูดตรงๆก็แทบจะโซโล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เฮ้ย มันจะมีฟิกเก๋อ เฮ้ย ยังจะมีแช่แข็งอีก <laughs> ใช้ทุกอย่างหมดแล้วนะทุเรน ถือว่าคุ้มระดับหนึ่งโอ้แต่ไม่มีใครใจดีไปเคลียร์ล่างให้เลย โอ้ทุเรนบอกกูหมดเปลือกแล้ว <laughs> ก็ยังตายอยู่
มานะ
โอ้ยชาโด ส่วนส่วนเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่คือเม็ดส้มไปแล้วนะครับแต่ว่าพอตีได้ไทยเม็ดส้มญี่ปุ่นเม็ดส้ม แล้วเวียดนามเนี่ย อาจจะไม่ได้เม็ดส้มแต่ เม็ดม่วงระดับประเทศอะได้แน่นอน อ่า แต่ก็ไม่ไม่ไม่ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าจะอาจจะได้เม็ดส้มก็ได้ที่เวียดนามอ่ะเออถ้า อยากจะกดต่อจริงๆก็ก็กดต่อก็อาจจะทำได้ ถ้าทำภารกิจสามประเทศนี้ผ่านปุ๊บเดี๋ยวจะไปหาเก็บอีกสามประเทศเพื่อที่จะให้มันเป็น ตีจะเป็นร้านเม็ดส้มที่ครบทุกประเทศนะครับ ด้วยความที่แบบมันเป็นมวยไทยฮะเออเป็นความเป็นไทยแล้วก็ต้องโชว์สเต็ปมวยไทยให้ดู เอาว่า เฮ้ย แล้วไปไหนแล้ววะเนี่ย เอาไม่กลับมาเหรออ่าเรียบร้อยเห็นแล้วใน minimap มานี่ มันก็จะมีอีกสามเซิร์ฟ มีเกาหลีใต้อินโดนีเซีย แล้วก็อะไรอีกวะ เอ่อไต้หวันนี่เล่นไม่ได้ครับไต้หวันตีเล่นไม่ได้เลยก็คือ ping
ผมเดินให้
ping แบบ ping จัดๆใส่วิแหน ping อีกในในไทยไทยก็ ping คือ ping มากครับขนาดปรับ วี พี เอ็น อะไรแบบปรับทุกสิ่งทุกอย่างอะก็ ping เหมือนเดิมครับผม ก็เลยยังไงก็ไม่สามารถเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีเล่นไม่ได้จริงๆแล้วก็อินเดียอินเดียไม่มีเอ่อไม่มีลาสครับในเซิร์ฟอินเดียคือไม่มีลาสเหมือนว่ายังไม่เอาเข้าเซิร์ฟ แต่อนาคตอาจจะเอาเข้าเออฮีโร่ที่เซิร์ฟอินเดียยังน้อยอยู่เลย ก็เสียดายแล้วที่ไม่มีร้านเพราะว่าตอนแรกก็กะจะไปเก็บที่เซิร์ฟอินเดีย มันมีเซิร์ฟอะไรอีกวะ หมดยัง อินโดเกาหลีใต้ เออวะไม่รู้ว่ามีเซิร์ฟไหนอีก ถ้าใครมีก็คอมเมนต์มานะครับ ที่นึกไม่ออกละ ส่วนไต้หวันนี่ตัดทิ้งไปเลยไปเก็บไม่ได้ไปเล่นไม่ได้แน่นอน <laughs> ping แบบ ping จะจัดเลยเคยเข้าไปลองโหลดมาเล่นละ แก้ยังไงก็ไม่หาย อือหือฟิกเกอร์เฮ้ยตายแล้วเนี่ย ไม่ อ่ะเฮีย เรียบร้อยฮะ นี่ก็ถามไม่หยุดเลย
เฮ้ย
go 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 เออ ใส่มันนะ
นี่สิ อยากแทงให้อยู่เวนมารับกูหน่อยนะ
จัดไป เออ เอ้ยโอ้โห เฮ้ยเอาได้เนี่ย ไม่ต้องควรทั้งป้อมแล้วจังหวะนี้
อ่า
ใส่ใส่เข้าไป อือหือโคตรเดือด อือหือ ที่เขาก็พิมพ์ไม่หยุดจริงๆเลยเพื่อนบวกอยู่
หายไปไหน
อ๋อไป อะไรนะใครอะไรใครที่เป็น พี เจ วาย เลยโอ้โหจะไปว่า พี เจ วาย อีก <laughs> ตีไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่ เราก็เออเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว โอ้โหอันนี้คือความแม่นของผมเอง นะ ด้วยความที่ เราใช้ skill แม่นๆก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ อันนี้เขาก็พิมพ์ไม่หยุดจริงๆนะ พี เจ วาย เขาก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขาต้อง stream เกม เดี๋ยวไม่ทราบเหมือนกัน พี่เพชรเขาก็น่าจะ stream เกมด้วยแบบแบบแบกแบกคนดูอะไรเงี้ยป่ะ เพราะว่าคนดู ที่ติดตามเขาก็ rank ไม่ค่อยสูงใช่ไหมเดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยจะเป็นต้องหารหัสที่ rank ไม่สูงมากมาแบกหรือเปล่า โอ้โห ยังขาด Shield of Loss อยู่เลย ผมจะถามว่าถึกไหมถึกมากครับ ถึกจริง โอ้แต่ไม่จบวะเนี่ย เฮ้ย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  ผมถึกนะผมถึกนะ <laughs> ถึกจัด โอ้ยังกับเซฟิตยังกับ passive เซฟิตเลย
เดี๋ยวหลังเนี่ย
คือ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึก feel นั้นเลย <laughs> ถึงคิดตุเรนบอกกูควรจะได้คิว อ้าวหมดตีฮะรออะไรล่ะพี่น้อง เป็นไง คิดว่ามันถึกไหมคิดว่ามันถึกระดับหนึ่งเลยนะ ถือว่ามันโอเคนะสำหรับเซตนี้มีทั้ง damage มีทั้งความถึก คือโอเมนมันเป็น fighter ประเภทนี้อยู่ละมันกึ่งแทงกึ่ง fighter ได้ โหถ้ามี flicker นะนอนไวโอ เดี๋ยวไปเกิดบ่อแน่ เฮ้ย อืมเอ้ามีสุมีคีล่าคนเดียวเหรอจ๊ะ ชัวเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้แก๊กมาจากไหนเนี่ย อือโชว์ความถึกนี่นี่โชว์ความถึก อือหือ ก็ก็เอาเรื่องอยู่อ่ะถ้าเลือดไม่ถ้าเลือดไม่โลขนาดนี้ก็ยืนได้อีกอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลายๆคนสงสัยว่า รหัสนี้เนี่ยทำไมตีถึงไม่ค่อยเล่นนะครับรหัสนี้มันเป็นรหัสที่
อะไรก็ได้ไวโอกับกูเรียนให้กู
ตอนแรกอะตีว่าจะเก็บไปทำพวกทำคลิปรีวิว skin นะเออแต่รู้สึกว่า กดขึ้นไป con ก่อนก็ไม่แย่เหมือนกันตีก็เลยว่าจะกดขึ้น con ก่อนเพราะตอนนี้มันไม่ได้อยู่อ่า rank con นะมันอยู่ rank commander แต่ว่าใกล้จะ
ไอ้นี่ก็
con commander สอง เล่นอีกห้าหกเกมก็ขึ้น con แล้วแหละ ฮัลโหล เราต้องมายื้อตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องไปรวมนะครับ จังหวะที่เพื่อนเอา dark ก็คือมาแยกดันป้อมแบบนี้เลยเดี๋ยวทีมตรงข้ามมันจะส่งเพื่อนมาเคลียร์เหมือนกัน แล้วยิ่งส่งเป็นแอตทิกนะแอตทิกเนี่ยคือเวลา fight เนี่ยมันได้เปรียบกับโอเมนอยู่แล้ว ซึ่งถ้า ทีมเราทั้งสองทีมเนี่ยวัดกันทีมเขากับทีมเราทีมเราขาดโอเมนทีมเขาขาดแอตทิก คือแล้วแบบ มันต่างกันรอล็อกนะ มันต่างกันนะครับทีมเขาจะค่อนข้างเสียเปรียบกว่าด้วยซ้ำ ในเวลา fight อ่ะเพราะว่าแอตทิกมัน damage วงกว้าง โอ้โหคนนี้เขาพิมพ์ไม่หยุดจบเกม เอ้ยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเป็นไงบ้างไอเทม